เมื่อประมาณ แปดแสน ปีก่อน ตอนฉันยังไม่เกิดหรอกนะ ดาวเคราะห์น้อยขนาดมหึมาพุ่งทะยานผ่านอวกาศและตกลงสู่พื้นโลก มันกระแทกเข้ากับโลกของเราด้วยกำลังมหาศาล ทำให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกถูกปกคลุมด้วยก้อนหินสีดำและสีเขียวมันวาว ที่เรียกว่าเทคไท เทคไทเป็นก้อนหินที่ถูกทำให้เป็นของเหลวเพราะความร้อนจากการตกกระทบของอุกกาบาต แล้วเย็นตัวลงจนดูเหมือนก้อนกรวดสีเข้ม ร่องรอยของเทคไทเหล่านี้มีอยู่เกลื่อนกลาดทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไปจนถึงตะวันออกของทวีปแอนตาร์กติกา นี่คือสิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์รู้ว่ามีการชนของอุกกาบาตขนาดยักษ์นี้เกิดขึ้น นักวิจัยใช้เวลาเกือบ หนึ่งร้อย ปีในการค้นหาหลุมขนาดมหึมาที่เกิดขึ้นจากการชน แต่เทคไทนั้นกระจายเป็นวงกว้างเกินไป นั่นเป็นสาเหตุที่พวกเขาระบุตำแหน่งที่แน่นอนไม่ได้ จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ ทีมผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยต่างๆ พยายามค้นหาจุดศูนย์กลางที่อุกกาบาตชน พวกเขาสำรวจหลุมหลายแห่งในจีนและกัมพูชา แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีหลุมไหนที่เกิดขึ้นจากอุกกาบาตตกเลย ผู้เชี่ยวชาญจึงตัดสินใจสำรวจประเทศลาว ซึ่งเป็นประเทศที่พวกเขาค้นพบเทคไทที่ใหญ่ที่สุดและจำนวนมากที่สุด หลังจากตัดหลุมอุกกาบาตที่มองเห็นได้ทั้งหมดออกแล้ว ทีมงานก็เสนอทฤษฎีใหม่ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหลุมถูกบางสิ่งบดบังอยู่ ในการค้นหาหลุมอุกกาบาตที่อาจมีอยู่ นักวิทยาศาสตร์ได้วัดค่าแรงโน้มถ่วงที่ตำแหน่งต่างๆทั่วประเทศลาว และในบริเวณที่เกิดการระเบิดของภูเขาไฟในสมัยโบราณ ใต้ชั้นลาวาหนาของลาวาภูเขาไฟที่เย็นแล้ว พวกเขาก็ค้นพบความผิดปกติของแรงโน้มถ่วงอย่างรุนแรง อู้ มันกลับกลายเป็นหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ที่ทอดยาวลึกกว่า เก้าสิบเอ็ด เมตร กว้าง สิบสาม กิโลเมตร และยาว สิบแปด กิโลเมตร จากที่ตั้งและขนาดมหึมาของหลุม นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่านี่คือจุดที่อุกกาบาตโบราณชน ในขณะเดียวกัน เมื่อกว่า สองพัน ล้านปีก่อน ก่อนยุคไดโนเสาร์ โลกถูกดาวเคราะห์น้อยที่ใหญ่ที่สุดดวงหนึ่งพุ่งชน ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบถึงสิบสี่ กิโลเมตร และสร้างหลุมอุกกาบาตที่ใหญ่ที่สุดในโลก นี่คือหลุมอุกกาบาต วรีเดอฟอร์ด มันอยู่ในแอฟริกาใต้ในปัจจุบัน ในตอนแรกมันมีเส้นผ่านศูนย์กลางขนาดมหึมาถึง สามร้อย กิโลเมตร ตลอดหลายร้อยหลายพันปีที่ผ่านมา หลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ค่อยๆถูกกัดเซาะจนกลายเป็นเนิน วรีเดอฟอร์ด นั่นคือการก่อตัวของเนินเขาที่เป็นหิน ซึ่งเป็นศูนย์กลางของจุดที่ดาวเคราะห์น้อยชน โครงสร้างนี้มีขนาดใหญ่มากจนมองเห็นได้จากอวกาศ ปัจจุบันเนิน วรีเดอฟอร์ด ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลก นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของเมืองและชุมชนต่างๆ ที่ส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมหลุมอุกกาบาตโบราณด้วย ในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบสาม นักบินคนหนึ่งบินออกจากเส้นทางบินปกติของเขาเพื่อหลีกเลี่ยงสภาพอากาศเลวร้าย เมื่อบินเหนือเมืองควิเบก ประเทศแคนาดา เขาก็เห็นแอ่งทรงกลมสมบูรณ์แบบขนาดใหญ่ และในตอนนั้นเอง หลุมอุกกาบาตพินกัวลูอิดก็ถูกค้นพบ เมื่อประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านปีก่อน อุกกาบาตพุ่งชนจุดนี้ทำให้เกิดหลุมอุกกาบาตขนาดเล็กแต่ลึกที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สาม กิโลเมตร และลึก สี่ร้อย เมตร ทะเลสาบน้ำสีฟ้าเข้มก่อตัวขึ้นที่ด้านล่างของหลุมอุกกาบาต ว่ากันว่าทะเลสาบแห่งนี้มีน้ำบริสุทธิ์ที่สุดในโลก เนื่องจากไม่มีทางเข้าหรือทางออก หมายความว่าทะเลสาบเต็มไปด้วยฝนและหิมะละลายเท่านั้น ทะเลสาบนี้เป็นที่อยู่ของปลาสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งก็คือปลาอาร์กติกชา แอ่งเซิร์ดเบอรี่ก็อยู่ในแคนาดาด้วย มันก่อตัวขึ้นเมื่อ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านปีก่อน เป็นหนึ่งในหลุมอุกกาบาตที่ใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุด มันตั้งอยู่ในออนแทรีโอ แต่แรงปะทะจากการชนกันนั้นรุนแรงมาก จนพบเศษซากอยู่ห่างออกไปถึง แปดร้อยสี่ กิโลเมตร ในมินนิโซตา ต่างจากหลุมอุกกาบาตส่วนใหญ่ที่มีรูปร่างเป็นวงกลม แอ่งเซิร์ดเบอรี่เป็นรูปวงรี มีความยาว หกสิบสอง กิโลเมตร และกว้าง สามสิบ กิโลเมตร จุดชนเดิมอาจมีความลึกมากถึง สิบหก กิโลเมตร แต่หลุมในปัจจุบันนั้นตื้นกว่ามาก ดาวเคราะห์น้อยที่สร้างแอ่งมีแร่ธาตุธรรมชาติมาก ทำให้ดินในหลุมมีความอุดมสมบูรณ์อย่างเหลือเชื่อ ปัจจุบันมันเป็นที่ตั้งของฟาร์มผักและผลไม้มากมาย การก่อตัวของหลุมอุกกาบาตที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของแอ่งซัดเบอรี่นั้น ถูกใช้เพื่อฝึกนักบินอวกาศอพอลโล ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มปฏิบัติภารกิจไปยังดวงจันทร์ บางทีอุกกาบาตที่มีชื่อเสียงที่สุดคือชิกซูลุป มันคืออุกกาบาตที่ทำลาย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพืชและสัตว์ทั้งหมดบนโลก รวมถึงไดโนเสาร์ด้วย อุกกาบาตชิกซูลุปมีเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบ กิโลเมตร ตอนที่มันชนโลกเมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน ปัจจุบันหลุมอุกกาบาตอยู่นอกชายฝั่งเม็กซิโก ซ่อนอยู่ใต้พื้นทะเลลึก เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และลึก สิบเก้า กิโลเมตร เมื่อเร็วๆนี้นักวิทยาศาสตร์เจาะลึกลงไปในส่วนที่สูงที่สุดของหลุมอุกกาบาตเพื่อเก็บตัวอย่างหิน พวกเขาค้นพบว่าการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ไม่ได้เกิดจากอุกกาบาตขนาดมหึมา หรือความแรงของการระเบิด แต่เป็นเพราะตำแหน่งที่ชิกซูลูปชนโลก ส่วนหนึ่งของอุกกาบาตพุ่งชนโลกของเราเต็มไปด้วยสารประกอบแร่ที่เรียกว่ายิปซัม มันเป็นแร่กำมะถันอ่อนที่มักใช้เป็นปุ๋ย การชนทำให้กำมะถันพุ่งขึ้นไปในอากาศจนบังดวงอาทิตย์ สิ่งนี้ทำให้เกิดฤดูหนาวอันมืดมิดยาวนานที่ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ หนึ่งในหลุมอุกกาบาตที่อายุน้อยที่สุดในโลกคือหลุมอุกกาบาตบาริงเจอร์ในเมืองวินสโลว์ รัฐแอริโซนา หลุมอุกกาบาตบาริงเจอร์เป็นหนึ่งในหลุมอุกกาบาตที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีที่สุดในโลก มันเกิดขึ้นเมื่อ ห้าหมื่น ปีก่อน เมื่ออุกกาบาตหนักที่ทำจากเหล็กส่วนใหญ่ตกลงมาจากอวกาศ ชั้นบรรยากาศของโลกแทบจะไม่ทำให้ก้อนโลหะขนาดใหญ่ช้าลงเลย มันชนกับพื้นผิวด้วยพลังอันน่าเหลือเชื่อ อุกกาบาตกลายเป็นไอเมื่อชนและเหลือซากเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หลุมอุกกาบาตที่เกิดจากการระเบิดอันทรงพลังนี้ได้รับการตั้งชื่อตามชายที่ค้นพบมันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เขาเป็นวิศวกรเหมืองแร่ ชื่อแดเนียล แบริงเจอร์ เส้นผ่าศูนย์กลางของหลุมอุกกาบาตคือ หนึ่งพันสองร้อย เมตร และลึกถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร ครอบครัวแบริงเจอร์ยังคงเป็นเจ้าของพื้นที่มาจนถึงทุกวันนี้ คุณไปที่หลุมอุกกาบาตและเที่ยวทัวร์แบบมีไกด์รอบขอบปากหลุมได้ หลุมอุกกาบาตพอปเพกายในไซบีเรีย เป็นหนึ่งในหลุมอุกกาบาตที่น่าสนใจที่สุดในโลก ดาวเคราะห์น้อยชนที่นี่เมื่อกว่า สามสิบห้า ล้านปีก่อน ทำให้เกิดแอ่งขนาดใหญ่นี้ หลุมอุกกาบาตนี้มีความกว้าง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งทำให้มันใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลก หลุมอุกกาบาตแห่งนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เนื่องจากเป็นแหล่งเพชรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แรงกดดันที่รุนแรงจากการชนได้เปลี่ยนกราไฟต์ในพื้นที่ที่ถูกชนให้กลายเป็นเพชร นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าหลุมอุกกาบาตมีเพชรหลายล้านกะรัต แต่ไม่มีใครเคยขุดมันมาก่อน เนื่องจากเป็นพื้นที่ห่างไกลแล้วก็ไม่มีโครงสร้างพื้นฐาน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ปีก่อนคริสตศักราช อุกกาบาตได้เข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลก ก่อนที่จะแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เศษอุกกาบาตที่ลุกไหม้ตกลงมาบนพื้นโลก และชนเข้ากับพื้นผิวของดาวเคราะห์ เป็นผลให้กลุ่มหลุมอุกกาบาตปรากฏขึ้นบนเกาะเล็กๆของเอสโตเนีย ที่ชื่อว่าซาเรมา หลุมอุกกาบาตที่ใหญ่ที่สุดเป็นหลุมวงกลมสมบูรณ์ที่มีความกว้าง หนึ่งร้อยสิบ เมตร ลึก ยี่สิบเอ็ด เมตร และมีน้ำทะเลสีฟ้าอยู่ภายใน หลุมอุกกาบาตขนาดเล็ก แปด หลุมที่ปรากฏขึ้นระหว่างการชนกันถูกพบในรัศมีเกือบ สอง กิโลเมตรจากหลุมที่ใหญ่ที่สุด แรงปะทะของเศษอุกกาบาตทำให้ต้นไม้บนเกาะติดไฟ ป่าเกือบทั้งหมดถูกไฟไหม้ โชคดีที่ป่าได้เติบโตกลับมาแล้ว และหลุมอุกกาบาตก็กลายเป็นจุดหมายการเดินป่ายอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยว อุกกาบาตพุ่งชนพื้นที่ที่เรารู้จักในชื่อควิเบก แคนาดา เมื่อประมาณ สองร้อย ล้านปีก่อน การชนกันครั้งนี้ทำให้เกิดหลุมอุกกาบาตที่ใหญ่เป็นอันดับ หก ของโลก มีเส้นผ่าศูนย์กลาง หกสิบสี่ กิโลเมตร ตลอดหลายร้อยหลายพันปีที่ผ่านมา ขอบปากปล่องด้านนอกมีน้ำอยู่เต็ม และเป็นที่รู้จักกันในชื่อทะเลสาบแมนิคูแกน ทะเลสาบหลุมอุกกาบาตนี้มีขนาดใหญ่มาก จนมองเห็นได้จากอวกาศ และรูปร่างแปลกๆของมัน ก็ทำให้ทะเลสาบมีชื่อเล่นว่าดวงตาแห่งควิเบก หลุมอุกกาบาตที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอยู่ในรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย หลุมอุกกาบาตยาราบูบา ฉันจะโหวตให้เป็นชื่อหลุมอุกกาบาตที่เจ๋งที่สุดเลย มีอายุ สองพันสองร้อย ล้านปี บริเวณที่ถูกชนนั้นเก่าแก่มากจนหลุมเดิมถูกกัดเซาะไปจนหมดแล้ว เส้นผ่านศูนย์กลางของยาราบูบาอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตร นักวิทยาศาสตร์หาอายุของมันได้โดยการวิเคราะห์ผลึกและแร่ธาตุโบราณที่พบในหลุมอุกกาบาต